วันนี้ทางพรรคเพื่อไทยเขาก็มีการประชุมกันนะครับของสสนี่แหละ ก่อนที่จะมีการประชุมสภาอะไรต่างๆ เขามีคลินงคลินิกเนาะเออ ซึ่งวันนี้เนี่ยนักข่าวก็สัมภาษณ์ในหลากหลายประเด็นกับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ ประเด็นหนึ่งนั่นก็คือว่าถามคุณอิงว่าเออได้ congratulation หรือเปล่ากับนายกปู ซึ่งนายกปูเนี่ยคดีล่าสุดเรื่องของการทำรถโชว์ สองร้อยสี่สิบ ล้านเนี่ยก็หลุดไปละ เพราะว่าศาลท่านก็มีการยกฟ้องนะครับ ทุกคนก็ไร้มลทินเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เนี่ยคดีของนายกปูก็จะเหลือแค่คดีที่ถูกตัดสินไปแล้วนั่นก็คือเรื่องของคดีจำนำข้าวที่ตัดสินให้นายกปูต้องจำคุกห้าปีนะครับ ส่วนในเรื่องของการขออภัยโทษนะตอนนี้นายกปูยังไม่มีการทำเรื่องขออภัยโทษนะ แล้วคุณอิงก็ได้เปิดเผยว่าโทรไป congratulation จริง แต่ว่ายังไม่มีการได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการกลับมาเมืองไทย อ่ะ ก็ต้องจับตาดูนะครับว่าไทม์ไลน์จะเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการเดินทางกลับของนายกปูว่าจะยังไงบ้าง ส่วนคุณทักษิณนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งก็เปิดเผยว่าอ่ะจะมีการกลับไปไหว้นะ เออบรรพบุรุษอะไรต่างๆที่เชียงใหม่ โดยคุณทักษิณเนี่ยก็เลยหาไทม์ไลน์อยู่ หาช่วงเวลาก็คนเชียงใหม่ก็อาจจะไป meet and greet พ่อใหญ่โทนี่ อืม คึกคักคึกคักหน่อย เออ กลับบ้านเกิดนะ อืม